สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้สุภาวีจะพาท่านมาชมที่ดินแปลงสวยแปลงงามกันนะคะ เป็นแปลงที่วิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา วิวเขาชัดเจนมากๆนะคะ ด้านหลังนะคะ ติดแนวเขา ติดภูเขาค่ะ เป็นแนวยาวกว่าร้อยเมตรนะคะ ส่วนด้านหน้าก็ติดถนนลาดยางค่ะ กว่าร้อยเมตรเหมือนกันนะคะ พร้อมกับวิวเขาชัดเจน สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ จะอยู่มุมไหนของแปลงที่ดินท่านก็ท่านก็สามารถมองเห็นวิวได้ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งแปลงแบบนี้ค่อนข้างจะหายากมากแล้วของเขาใหญ่นะคะ แต่แปลงนี้ค่ะ สวยมาก ตอบโจทย์ได้ทุกธุรกิจเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้อเก็บนะคะ ซื้อเก็งกำไรหรือท่านที่กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ก็แปลงนี้ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนค่ะ สุภาวีถ่ายรูปแปลงนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนค่ะ ช่วงสงกรานต์นะคะ ซึ่งวิวบรรยากาศแบบนี้ ชัดเจนมาก ยิ่งช่วงหน้าฝนหรือช่วงหน้าหนาวนะคะ ที่มีหมอกขึ้น จะสวยมากๆ ฟินมากๆค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ สิบเก้า ไร่ เราเปิดขายอยู่ที่ไร่ละ สี่ล้านแปด นะคะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ หรือว่าท่านใดสนใจจะแบ่งนะคะ เรายินดีแบ่งเหมือนกันนะคะ จะแบ่งเป็น เจ็ด ไร่แล้วก็ สิบสอง ไร่นะคะ ถ้าแบ่งราคาจะอยู่ที่ไร่ละ ห้า ล้านค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้ใกล้กับถนนธนรัตน์ ถนนผ่านศึกนะคะ แล้วก็ใกล้อุทยานเขาใหญ่ด้วย ฝั่งตรงข้ามของที่ดินนะคะ ก็จะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรูค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะ ที่สนใจที่ดิน หรือกำลังหาที่ดินที่แบบติดเขาวิวเขาล้อมรอบนะคะ บรรยากาศดีๆ ใกล้อุทยานเขาใหญ่ สุภาวีขอแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ สวยจริงๆค่ะนะคะ ท่านสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง หรือติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง เก้า ห้า สาม แปด ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ